สวัสดีครับ นี้จะพามาลับคมใบเลื่อยนะครับตัวนี้เลื่อยของเราใช้งานไปนานนะครับตัวนี้คมก็ไม่เหลือนะครับ เหลี่ยมคมก็ไม่มีนะครับดูใกล้ๆนะครับ เข้าไปก็ติดเลยนะครับ เลื่อยไปต่อไม่ได้เลย นี่นะครับคมเลื่อยวันนี้ผมก็จะเอียงนิดนึงนะครับ เอียงเฉียงเฉียงฟันเลื่อยไปอย่างเงี้ย เพราะตัวนี้คมคมเดิมไม่มีเลย โทษทีนะครับ เพื่อนๆเมื่อกี้ที่ผมบอกไปในการดัดไอตัวคมนะครับ เห็นไหมครับไอตัวเงาๆนี่คือที่เราเจียออกไปนะครับ ที่เราทำคม ให้ดันดันออกไปฝั่งนู้นนะครับ ไม่ต้องดันหาเข้าหาตัวเองนะครับ เวลาเราทำคลองเลื่อยนะครับ ให้ดันให้ดันผลักไปตรงกันข้ามนะครับ กับตัวคมนะครับ ฝั่งนี้ก็ผลักเข้ามาหาตัว กับ